เป็นข่าวอีกแล้วถึงขั้นต้องออกมาเคลียร์ดราม่า ลานถ่ายทำรายการของนิกกี้ผู้ชายของตัวเองก็มานั่งอยู่ตลอด ทั้งผู้ชายเก่าและผู้ชายคนใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา สาวนุ่นสุทธิภาได้ไปออกรายการนึช่องหนึ่ง ซึ่งมีนักร้องนักแสดงสาวซานิเป็นพิธีกร พร้อมทั้งเปิดใจดราม่าที่ผ่านมาทั้งหมด รวมถึงตอบชัดไปเลยว่าเคยมีอะไรกับนิกกี้หรือเปล่า โดยสาวนุ่นเปิดใจว่าตัวเองนั้นไม่เคยได้หรือมีอะไรกันกับนิกกี้เลย ซึ่งเราทั้งคู่สนิทกันมานานมาก เพราะมีผู้จัดการคนเดียวกัน แถมที่ผ่านมาก็พูดจนปากจะฉีกแล้วนะ ว่าไม่มีใคร แต่ก็ไม่มีใครเชื่อสักที ก่อนที่จะเริ่มถ่ายนั้น นุ่นและนิกกี้จะมีการพูดคุยกันก่อนเสมอ ด้วยความที่แต่ละคนนั้น สนิทกันมานานจึงรู้ว่าสไตล์รายการแต่ละคนออกมาแนวไหน และด้วยจังหวะนรกของคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับคู่กรณีด้วย ซ้ำจึงเกิดดราม่าพร้อมยืนยันตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของนิกกี้และก้อยเลย โดยตลอดเวลาที่ถ่ายทำรายการนั้น แฟนของตัวเองก็มานั่งอยู่ตลอดตั้งแต่คนเก่าหรือคนใหม่ก็ตาม เพราะทางนุ่นและนิกกี้นั้นจะเกื้อเกื้อหนุนกันเรื่องช่อง ยูทูบ ของแต่ละฝ่ายและคอย support กันตลอด ในระหว่างที่ถ่ายทำก็ไม่ได้มีแค่สองคนนะ มีทั้งทีมงานทั้งกอง พอถ่ายเสร็จก็ต้องมานั่งเช็คเทปอีกว่าจะ on อะไรได้ยังไง แถมเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เกิดที่ช่องของนุ่น แต่มันเกิดที่ช่องของนิกกี้และไม่ได้เกี่ยวกับนุ่นเลย ตอนนั้นไม่มีโอกาสได้อธิบาย พอได้อธิบายใน ไอ จี กลับโดนถล่มเข้าไปอีก โดยตอนที่โดนดราม่านั้นยอมรับว่าถึงขั้นร้องไห้ และแอบคิดว่าบางทีคนที่เป็นฆาตกรจริงๆ หรือทำมาค้าขายของผิดกฎหมายนั้นมันผิดจริงๆ ยังไม่โดนเท่าเลย ยังไม่โดนเท่าตัวเองด้วยซ้ำ และจะโดนด่าเหมือนไปทำอะไรผิดมากซะอย่าง แถมตอนที่เกิดดราม่านิกกี้ก็โทรมาเคลียร์ขอโทษตลอด พร้อมยืนยันไม่เคยคิดอะไรกับนิกกี้เกินกว่าเพื่อนพี่น้อง และสามารถร่วมงานกันได้เหมือนเดิมค่ะ